ค่ะสวัสดีค่ะลูกๆฟ้าขาวที่น่ารักทุกคนนะคะใน วันนี้นะคะครูก็ขอต้อนรับลูกๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของครูนะคะซึ่ง ก่อนอื่นนั้นครูก็ต้องขอแนะนำตัวครูก่อนนะคะ ครูชื่อ คุณครูศรีพร ณวงศานะคะหรือคุณแม่ศรีนะคะวันนี้ครูก็จะมาแนะนำคุณครูผู้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ร่วมกับครูนะคะซึ่งก็ได้แก่คุณครูโสภาชมชื่นหรือคุณแม่โส คุณครูกันนิกาคำป๊อก ครูอั๋น คุณครูพัชรินแสนแปงครูโอ สำหรับแนวการจัดการเรียนการสอนใน รายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาในช่วงแรกนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตของ โรคโควิด -19 นะคะก็จะจัดในรูปแบบของออนไลน์นะคะแล้วก็รูปแบบ ออฟไลน์นะคะตามที่ทางโรงเรียนได้กำหนดไว้ค่ะ ใน รายวิชาคณิตศาสตร์ภาคเรียนที่ 1 เราจะใช้หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะซึ่งนักเรียนจะได้รับเมื่อวันเปิดเทอมนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบด้วยเนื้อหาในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะและในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนั้นเราก็จะเรียนใน 4 หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พื้นที่ผิวและปริมาตรหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 สถิติและหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ความน่าจะเป็น สำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานเพิ่มเติมนั้นก็จะมี 2 หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนั่นก็คือเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียวและเรื่องฟังก์ชันกำลังสองค่ะ สำหรับการให้คะแนนในแต่ละรายวิชานั้นก็จะมีการกำหนดอัตราส่วนของการให้คะแนนเป็นคะแนนประจำหน่วยการเรียนรู้และก็คะแนนการสอบนะคะ ดังนี้ค่ะ คะแนนประจำหน่วยการเรียนรู้ 60 คะแนนด้วยกันนะคะก็จะประกอบด้วยเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว 15 คะแนนพื้นที่ผิวและปริมาตรนะคะ 18 คะแนนสถิติ 12 คะแนนและหน่วยสุดท้ายความน่าจะเป็น 15 คะแนนรวมเป็น 60 คะแนนนะคะ การสอบกลางภาคและการสอบปลายภาคอย่างละ 20 คะแนนนะคะ เป็น 40 คะแนนนะคะ รวมทั้งสิ้นก็ 100 คะแนนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นคะแนนประจำหน่วยการเรียนรู้ 60 คะแนนนะคะ แล้วก็คะแนนสอบปลายภาคและกลางภาค 40 คะแนนนะคะ โดยคะแนนประจำหน่วยการเรียนรู้ก็จะแบ่งเป็น หน่วยที่ 1 สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนั้น 24 คะแนน และฟังก์ชันกำลังสองอีก 36 คะแนน เป็น 60 คะแนนนะคะ คะแนนสอบ กลางภาคเรียน 20 คะแนน สอบปลายภาคเรียน 20 คะแนน เป็น 40 คะแนน รวมทั้งสิ้นก็จะเป็น 100 คะแนนนะคะ โดยในคะแนนประจำหน่วยการเรียนรู้แต่ละหน่วยการเรียนรู้นั้นก็จะประกอบด้วยการสอบประจำหน่วยนะคะ แล้วก็การ คะแนน งานและสมุดนะคะที่นักเรียนจะต้องทำส่งคุณครูนะคะ ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นในเนื้อหาต่างๆที่นักเรียนจะได้เรียนนั้น เดี๋ยวครูก็จะ ได้ ลงไว้ในกลุ่มของ Facebook ของครูนะคะ ซึ่งครูก็จะมีกลุ่ม Facebook ก็จะแยกเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่ม คณิตศาสตร์นะคะ พื้นฐานโดยครูศรีพร และกลุ่มคณิตศาสตร์เพิ่มเติมโดยครูศรีพรนะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่ม ใน Facebook นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนจะต้อง เข้านะคะ เข้ากลุ่มนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะที่ครูจะ มอบหมายงานหรือว่า อัพความรู้ต่างๆ นั่นก็คือทางช่องของ YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้ลูกๆทุกคนนะคะได้ไปกด ติดตามนะคะในช่อง YouTube นะคะ ซึ่ง YouTube ของครูก็จะมีชื่อว่า Kru.MaeSri Nawongsa นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปติดตามนะคะ กด Subscribe หรือรูปกระดิ่งนะคะ ถ้ารักก็กดไลค์นะคะ ถ้าชอบก็กดแชร์ความรู้ไปให้เพื่อนๆ ห้องอื่นที่ไม่ได้เรียนกับครูได้เรียนรู้เพิ่มเติมเสริมความรู้ได้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับ ในคาบนี้นะคะ ก็ ครูขอแนะนำในการเข้าห้องเรียนของครูในรายวิชาคณิตศาสตร์ทั้งพื้นฐานและเพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใน EP ต่อไปนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ ในเรื่องของ อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ